สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับเกม WarZ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ค่ายทหารกันนะครับ สองคลิปที่ผ่านมาได้การตอบรับอย่าง อย่างอะไรไม่รู้ครับ ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้เรามีมีดอยู่ในมือหนึ่งเล่ม กับยา กับยาแก้ป่วย แก้ปวด ยาแก้โรค ขนมหนึ่งห่อ แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรนะครับ เราเจอบ้านสองหลัง แล้วก็อะไรไม่รู้อันกลมๆ ให้เดาน่าจะเป็นสถานีอะไรสักอย่างครับ มันเจอเราแล้วครับ เย่ได้เงินด้วย เจ๋งครับ ตัว รู้สึกเงินจะตกบ่อยมากเลยนะครับ การตกของของซอมบี้ก็จะเป็นระบบสุ่มครับ แล้วแต่เกม ของที่จะตกก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นไม้หรืออะไรอื่นๆครับ บนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรมั้งครับ เจอน้ำหนึ่งขวดครับ มันมีอะไรกำลังตามเรามา เจ๋งเจอปืนแล้วครับ แต่เราไม่ใช้ครับ เราใช้กระสุนไว้ก่อน เจ๋งครับเจ๋ง ปืนที่เราได้มาคือ Double Barrel นะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้เหมือนกัน รู้สึกน่าจะแรงน่าดู เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นเซิร์ฟยุโรปครับ คนค่อนข้างน้อยมีอยู่เจ็ดคน ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวว่าจะเจอ bandit หรือเจอโปรอะไรมาก แต่ว่าเซิร์ฟไทยก็มีแล้วนะครับ มีคนเปิดเซิร์ฟไทยเรียบร้อย เซิร์ฟไทยผมเห็นประมาณ สองสาม เซิร์ฟนี่แหละครับ เฮ้ย แม่งยังไม่ตายเว้ย แม่งซอมบี้สักด้วยวะ ตายซะมึง แล้ว อี เอ็กซ์ พี ในเกมนี้นะครับ เราเก็บเพื่อไปปลดล็อกตัวละคร ส่วนระบบ skill รู้สึกจะยังไม่มาครับ ไม่รู้ patch ไหนระบบ skill ถึงมาครับ การฆ่าซอมบี้เราควรล่อมันมาทีละตัว ถ้ามันมาหมดฝูงเราควรจะเลือกที่จะหนีมากกว่าครับ เอาเยส มีคนนอนอยู่ เอาเยส ไม่นึกว่าแถวนี้จะมีอาวุธเยอะตกเยอะขนาดนี้ครับ ดูเป็นที่ไม่มีอะไรมาก แต่อาวุธเยอะมากมาย พอลุงไปไล่ แขนขาดด้วยครับ ขาไม่มีโอ้โหยสภาพ เราไม่ไปครับ เลือกที่จะหนีดีกว่า แต่ความชัวร์ครับ อันนี้ครับ มันยังตามกันมาอยู่เลยครับ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วก่อนนะกันครับ จบครับ